สวัสดีครับอยู่กับผม Sax วัยรุ่นทำกินนะครับดีดกว่าแดดอีกแล้ววันนี้นะครับเกรดพรีเมียมราคาข้างถนนถูกอย่างขี้ดีอย่างเทพถูกอย่างขี้ดีอย่างเทพครับผมรออยู่ข้างหลังของผมครับข้างหลังมากันเป็นแถว
อืม
มาก่อนได้ก่อนอย่าซ้อนแซงคันเรียงคงเรียงคิวกันมาเลย4คันวันนี้ครับ ER บ้าไปแล้วใช่ไหมครับ
อืมใช่
ตามมาเลยครับวันนี้ผมเอา ER มาทั้งหมด4คันครับ Kawasaki ER6N นะครับไม่ใช่ ER มีเมนคันนี้ไม่มีเมนครับสีดำสนิทครับเมนไม่มา คันแรกครับผมเอาเลยวันนี้มาโซ4คันคันแรกปี 2016 ครับสีดำนะเมื่อคนไหนที่สนใจ ER6N ครับวันนี้บอกเลยไม่ควรพลาดผมนะครับอลังการสุดๆนะครับ แม่เคยทำฮาร์เลย์มาหลายคันของเขาวันนี้ ER ของเขาเป็นไงล่ะ
อืม ER บ้าไปแล้ว
สภาพสวยๆครับปี 16 คันนี้แต่งเดิมๆครับท่อเดิมซีอูดมือเบรกมือคลัตช์แค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมายคันนี้นะครับนี่ถ่ายทั่วๆเลย
อืม
ดูคันต่อไปนี่อันนี้ปี 2015 ครับสีนี้สุดยอดครับ 2015 นี่
อืม
crash bar ครับ การ์ดคาร์บอนนะครับถังฝาถัง ชิวหน้าคาร์บอน
อยู่นะคาร์บอน
ท่ออะไรเนี่ย ท่ออะไรวะไม่รู้อ่านไม่ออกใช่ไหม
อืม
แล้วก็ เบาะ
เพาะ
แล้วก็ Spoon ตั้งล้อนะครับอันนี้เขาตั้งแกะของแต่งคุ้มนี่คาร์บอนเต็มเลยนะมีปี
อืม คาร์บอน
15อันนี้ก็เหมือนกันสีเดียวกันปี 15นะครับท่อ Akrapovic ครับแล้วก็เป็นมือเบรกมือคลัตช์เป็นกันแล้วก็
อืม
crash bar กันล้มนะเฮ้ยท่อ Akrapovic ทำไมสีมันแลอ่อนๆแลแบบจางๆบางๆนะ
เออ
ของปลอมหรือเปล่าถูกต้องครับของปลอมครับผม
ครับผม
ง่ายๆเฮ้ยเลือกคันนี้ก่อนคันนี้ยางหลัง
อืม
ใหญ่ระเบิดมา
เออ
เห็นไหมนี่ล้อใหญ่ยางหลังใหญ่เขาเรียกตัว
ใช่
Z ตัวใหญ่
เออ
ยางหลัง Z ตัว800เขาว่ากันนะ
อืม อยากใหญ่อยากใหญ่
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
อยากใหญ่
ต่อไปนี่คันนี้ปี14นะครับ สีขาวดำนะครับนี่ก็สวยคันนี้ท่อ Akrapovic เหมือนกัน Akrapovic ปลอมอีกเหมือนกันนะครับบอกความจริงครับไม่โกหก
อืม
อะไรของปลอมก็คือปลอมแต่ผมแซกของแท้เมียสองของจริงนะครับนี่
ครับ อืม
แล้วก็นี่
กันล้ม
กันล้มนะ มาถ่ายล้อคันนี้อ้อมมาอ้อมมา ถ่ายสภาพถ่ายทางขวาแล้วถ่ายทางซ้ายนะ คันนี้ปี 2014 นะครับเพื่อนๆ สภาพสวยๆนะครับถ่ายไปเรื่อยๆจะบอกราคาเลยนะคันนี้ปี 2014 ครับแล้วผมขายราคาถูกๆกับ 119,000 บาทสำหรับคันนี้ครับ
โอ้
119,000 บาท
ปี 14 119,000 บาท
ใช่
แล้วคันนี้อ่ะ
ล้อสวยๆ
คันนี้ปี15
คันนี้ปี 15 ปี 15 สองคันนี้นะครับใครมาก้อนก็เลือกเป็นไปก้อนเลยกันนะ
เปิดเท่ากันไหม
นี่กระจกลิซูมาด้วยเป็นไงสวยนะตกแต่ง
เออกระจกซีแดงสวย
สองคันนี้ปี 15 เพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มไป 6,000 125,000 บาท
ครับ ใช่
125,000 บาทนะสองคันมาก็เลือกก้อนเลย
เออ
นะครับสวยๆครับไม่มีล้มมีชนเครื่องแน่นสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็คันนี้ปี 2016 ก็ราคา
อ่ะ ปีใหม่หน่อย
125,000 บาทเหมือนกัน
อ่า
นะ
มาก่อนได้ก่อนนะ
ใคร ชอบสีไหนชอบปีอะไรลูกเล่นของมันก็คันนี้ก็เป็นดำตัดเขียวนะนี่ดำดำล้วนสำหรับคนที่ชอบแบบดุๆเท่ๆ
อืม อืม
อันนี้ชักได้ล่อๆก็เป็น2สี two-tone นะ
เออ
ตัดแคปตัดสีขาวอันนี้ลูกเล่นของมันก็คือถังสีเรียก two-tone นะขาวดำ
อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยชอบผมชอบแบบว่า เอกลักษณ์เดิมๆ
อืม
ดำขาวปกติก็จะเป็นคันหลังปี14 นะครับ
เออ
แล้วที่เพื่อนๆต้องถามได้เลยพี่แซค CIS ขายไหมขายไหมเชื่อป่ะ
เออ
ออกใหม่คันนี้ผมออกใหม่มานะออกใหม่มา170,000ออกศูนย์เลยถ้าใครต้องมีคนถามแน่นอน
เออ มี
ใครจะซื้อก็ซื้อ
เออ
ที่เราใช้ไปแล้วนะ 4,000 โล
ใช่
ปี2020 ใครอยากซื้อก็ซื้อก็ขาย 170,000เหมือนกัน
เออ เออ เออ
อ่ะใครอยากซื้อซื้อมายกมาเลย
เออ <laughs> ใจนิ่งก็มายกไปเลย
170,000ขาย ก็คือรถส่วนตัวคือเราไม่ขายอยู่แล้วไงเข้าใจปะ
เออ
อ่ะไล่อีกทีนะเพื่อนคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ครับเครดิตดีๆครับเคยผ่อนอะไรมาก่อนครับมี statement เดือน6เดือนมีงานมีเงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ออกรถได้แล้วครับ
อืม
นะออกรถง่ายๆแค่มีแค่ตังค์ประมาณ
เออ
23,000 บาทออกรถได้เลย
โทรมาคุยเลย
ใช่ นะ
แต่อย่างเดียวเลยอย่าติดแบล็คลิสต์
ใช่อย่าติดแบล็คลิสต์
ถ้าคุณติดแบล็คลิสต์ให้คุณ หาผู้ช่วยเหลือคือหาคนอื่นมาซื้อ
ใช่ถูกต้องถ้ามีแบล็คลิสต์ต้องหาผู้ช่วยเหลือแล้วนะ
เออ อ่า
คันนี้นะปี16 125,000 บาท
อ่า
ปี15 2คัน150,000เอ้ย125,000 บาทเหมือนกันแต่คันนี้ครับถูกหน่อยสำหรับเพื่อนงบน้อยปี14ไม่ปี14ไม่น้อยหน้านะก็ 119,000 บาท
อืม อ่า
เพื่อนคนไหนสนใจโทร 089-911-4064 วันนี้พบกับผมแซก ER บ้าไปแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าว